วันนี้รำหมดนะคะ ไม่มีตังค์ไปซื้อรำแล้ว ปลาก็เลยต้องกินหญ้าตัวนี้แทน จักเขาเอิ้นหญ้าอีหยังดอก ไปเกี่ยวมาตั้งแต่พู้นแปลงมันสำปะหลังเขา ใบกลมๆ จักเอิ้นหญ้าหยังบุ อาจสิเอิ้นบ่คือกัน แต่ละภาคเอิ้นชื่อบ่คือกัน กินนะคะ ปลามันกิน ทิ้งไว้อย่างเงี้ย ตอนเย็นก็หมดละ แทนรำได้ แทนหัวอาหารได้ ใช้ได้ในยามที่ขาดแคลน แต่มันมียางนะคะ ก็อย่าให้กินเยอะแล้วกัน ก็เราเอามาแค่ทดแทนเป็นบางครั้งบางคราว เรียกชื่อไม่ถูก เห็นชาวบ้านเขาไปให้กิน ไม่รู้ว่ามันตรงตามหลักวิชาการหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ชาวบ้านเขาเอาไปให้มันกินแล้วมันกินแล้ว มันกินได้ มันก็โตได้ มันก็ไม่เป็นอันตราย แต่มันมียาง เราก็นึกว่า เอ๊ะ มันอาจจะเหมือนคล้ายๆ ต้นผงชูรสหรือเปล่า ต้นคะน้าเม็กซิกันอ่ะ มันวิตามินมันเยอะ แต่มันมียาง ก็อาจจะคล้ายๆ กัน ใบลักษณะคล้ายๆ กัน แต่อันนี้มันเป็น ไม่ต้องปลูก เป็นหญ้าที่ขึ้นแบบตามธรรมชาติ แล้วก็เอามาให้มันกิน กินไปก่อนเด้อ บ่ทันมีเงินซื้อหัวอาหารซื้อฮำอยู่ ไปแล้วนะ กินเลยพวกเจ้า